ข้างทางนะครับนี่วิวข้างทางของนั่งรถสปรินเตอร์นะครับ
เสียงดังไหม
เที่ยว
นี่ จะนอนเสียงดัง
8:50 8:50นะไปลงลพบุรีนะครับ จากเชียงใหม่ไปลงลพบุรีนะครับ ให้ดูวิวข้างทางนะครับนี่
ดีนะคนไม่เยอะ
มีภูเขามีทุ่งนานะครับ มีผู้โดยสารยังไม่ขึ้นนะครับ มีที่ว่างเยอะนะครับ แต่ผมไปลงลพบุรีนะครับ ลงลพบุรีนะครับ ถึงลพบุรี 17:30 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็น หลับสามตื่นนะครับ ดูครับนี่รถไฟไทยนะครับ รถไฟไทย บริการดีเยี่ยมมีแจกข้าวกลางวันด้วยครับ มีอาหารเช้า กาแฟน้ำซุป น้ำเปล่า ขนมปังหนึ่งก้อน เดี๋ยวจะมีข้าวมาแจกอีกนะครับ เชิญมานั่งรถไฟไทยก็ได้นะครับ นี่ครับบริการนั่งแอร์อย่างดี สปรินเตอร์นะครับ ออกจากเชียงใหม่เที่ยว 8:50นะครับ ดูวิวข้างทางไปก่อนครับ ครับรถไฟไทยนะครับ รถไฟไทย เดี๋ยวจะมีขบวนเร็วมาอีก กินเพลินแล้วนะครับ อร่อยไหมครับ ขนมปังอร่อยไหมครับ อ้ำ มีกาแฟด้วยนะครับ มีแล้วแต่จะผู้โดยสารจะขออะไรนะครับ ครับดูวิวข้างทางต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมมีแตะป่าทั้งทุ่งนาสวยนะครับ เขานะครับ เขาลูกเบ้อเร่อนะครับ นี่ดูนะครับ รถไฟไทย รถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็นั่งได้นะครับ สปรินเตอร์นะครับ จากลพบุรีออก 4:28 นาทีจากลพบุรี ถึงเชียงใหม่ก็ 19:30นะครับ ใครจะมาก็วางแผนให้ดีนะครับ
โอ้ตาลายคนดูตาลาย
วางแผนให้ดีนะครับ ใครจะมาเชียงใหม่นะครับ มันมีรอบ4 ทุ่มอีกนะ
หัวตารถ นี่นะเนี่ย
รอบ
หัวตา
4 ทุ่มก็จะถึงเชียงใหม่8 โมงฮะ8 โมงกว่านะครับ8 โมงเช้ากว่าถึงเชียงใหม่นะครับ ใครจะมาก็วางแผนนะครับ สปรินเตอร์มีรอบเช้า จากลพบุรีมี 4:30นะครับ จากเชียงใหม่ก็ 8:50รถออกทันทีนะครับ 8:50เดี๋ยวไปแล้วพบกันใหม่นะครับ